สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับถุงชาซองเล็กนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 10 กว่าบาทนะจ๊ะก็นะครับ ถุงเล็กจริงๆเลยจ้ะถามว่านะครับถุงนี้เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับขนาดไหน เหมาะสำหรับคนนะครับ ที่กินคนเดียวนะครับ แล้วก็ใช้แก้วเล็กเนี่ย แก้วอย่างเงี้ยก็จะอยู่ได้ประมาณสักเท่าไหร่วะ300 ถึง 400 ซีซีไม่ถึง500 ซีซีครับก็จะนี่เห็นไหมจะพอดี แต่ถ้าเกิดใครนะครับ ใช้แก้วใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนให้ดูเห็นไหมตึ๊ดเห็นไหมถุงมันยังไม่ถึงนะครับ ซึ่งนะครับปริมาณที่มันเป็นขนาดนี้นะมันก็จะเหมาะนะครับกับใส่พวกชานะครับ ที่ประมาณสัก2ช้อนชานะครับถึง3ช้อนชาอะไรประมาณนี้ไม่เกิน4ช้อนชานะครับจะใช้ถุงใหญ่ไม่ได้ นี่จ้ะใส่น้ำไปปุ๊บเนี่ยก็แช่อย่างเงี้ยแล้วก็เกรดผ้าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เพื่อนดูแล้วดังนั้นเนี่ยจะไม่มีเศษชามาอย่างแน่นอนนะครับ นี่เห็นไหมมีเศษข้างในที่อย่างนี้ ก็ถ้าเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ตัวเนี้ยนี่อลูมิเนียมนะครับ ก็ตรงนี้ก็ได้ตามมาตรฐานนะครับ งานก็ได้ตามมาตรฐานนะครับ กับราคาหลัก10 บาทนะครับ แต่นะจ๊ะ แก้วเล็กนะครับ แก้วเล็กอย่างนี้นะครับเป็นพวกแก้วชาพวกแก้วกาแฟอะไรที่เรากินกับ โอวัลตินหรือกาแฟเนี่ยอย่างนี้ได้ แต่แก้วใหญ่ไม่ได้นะจ๊ะเพราะมันไม่ถึงนะครับ นี่เห็นไหมเหลือพื้นที่เยอะเลย ก็โอเคครับ ก็ถือว่าที่กับราคาก็ให้ผ่านอยู่ โอเคครับเดี๋ยวจบกันรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับใครสนใจเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ของไอ้ตัวนี้ให้นะจ๊ะ นะครับ <laughs> ของว่าตามราคาแหละ อันเล็กก็อันเล็กจริงๆเลยนะครับนะจ๊ะโอเคครับ แล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าจ้า